มีคนเข้ามา
มีคนมาคอมเมนต์เยอะมากครับสร้างเหมือนเราสร้างกระแสแต่จริงๆเราไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นครับเพราะเราก็
เมื่อช่วงค่ำวันที่ 2 กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับนายวัชรินทร์ สบกระสุน อายุ 45 ปี นามเรียกขานกู้ภัย 76 ประจำรถอุปกรณ์ตัดถ่าง ที่มูลนิธิกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังคลิปวิดีโอการปอกทุเรียน ถูกเผยแพร่ลงสังคมโซเชียลเฟซบุ๊กซึ่งเป็นการปอกทุเรียนที่ไม่ธรรมดา โดยใช้อุปกรณ์ตัดถ่างที่ใช้สำหรับช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุที่ติดภายในยานพาหนะ มาทำการงัดแงะทุเรียนหมอนทองลูกใหญ่ สร้างสีสันให้กับผู้ที่เข้ามาชมเป็นอย่างมาก สอบถามนายวัชรินทร์ได้เปิดเผยว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไร เพียงแค่ตนเองซื้อทุเรียนมา ประกอบกับเป็นวันครบรอบที่จะต้องตรวจเช็คอุปกรณ์ตัดถ่าง และอุปกรณ์ต่างๆประจำสัปดาห์ ให้พร้อมที่จะเข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ จึงได้เอามาทดสอบปอกทุเรียนดู แต่ปรากฏว่าอุปกรณ์นั้นสมบูรณ์ พร้อมใช้งาน แต่ทุเรียนที่ได้ออกมาไม่ค่อยสมบูรณ์ เพราะการใช้อุปกรณ์ที่ผิดประเภทไป พร้อมกับหยิบทุเรียนที่ปอกได้นำมารับประทานโชว์อีกด้วย
ก็
ครับ
จังหวะซื้อทุเรียนมาจากแม่ค้า ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเครื่องตัดถ่าง น่าจะง้าง ทุเรียนได้เหมือนทั่วไปปกติอะไรประมาณนี้ที่นี่แต่ที่ไหนได้คือเละครับ
ทุเรียนได้
<laughs> ทุเรียนลูกนี้
คือแต่ปกติแล้วจะเทส กับอะไรอะครับ ตัวเครื่องครับ
ก็ส่วนมากก็จะใช้ยกรถมั่งอะไรมั่งครับ
เทสกับแบบอื่น
แบบอื่นครับ
วันนี้มีทุเรียนก็เลยลอง
ใช่ลองทุเรียนลองง้างดูเหมือนเผื่อเหมือนจะ มันจะง่ายแต่มันไม่ง่ายครับ
ยากกว่างัดรถใช่ไหมครับ
ยากกว่างัดเรา
แล้วเครื่องอุปกรณ์ตัดถ่างเนี่ยโดยปกติแล้วครับ เราเช็คทุกยังไงครับ สัปดาห์เหรอ
ทุกสัปดาห์ครับผม
ก่อนออกไปใช้งาน
ถูกต้องครับผม
แล้วหลังจากโพสต์คลิปไปแล้วเป็นไงครับ มีคนเข้ามา
มีคนมาคอมเมนต์เยอะมากครับสร้างเหมือนเราสร้างกระแสแต่จริงๆเราไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นครับเพราะเราก็ ใช้ ระบบ ปกติทั่วไป
อืม
แล้วเดี๋ยวแม่งติดโลโก้ที่7ผมไปออกง่าย
กันที่ปอกมาเมื่อกี้
ที่ปอกเมื่อกี้ครับเละแล้ว
<laughs>
แต่หน้าตายังสวยอยู่หน้าตา
ใช้ได้อยู่
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090 229 3684 สนับสนุนโดยลอบิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร 083 879 0411
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.